สำหรับเพื่อนๆที่อยากเติมเกมนะครับ ขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับ บริการเติมเกม Cookie Run Kingdom นะครับ Cookie Run Oven Make นะครับ สะดวกปลอดภัยนะครับ บริการเติมไวนะครับ ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ หากเพื่อนๆสนใจนะครับ สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ
ไม่ว่าใครก็อธิษฐานต่อดวงดาวได้ และพรทั้งหมดนั้นก็จะกลายเป็นจริง ตรงนี้มีคุกกี้ตัวหนึ่งกำลังขอพรกับดวงดาวระยิบระยับด้วยล่ะ แล้วแม่มดแห่งความฝันก็ช่วยให้ความปรารถนาของคุกกี้ตัวนั้นเป็นจริง ด้วยการอบเรื่องราวสวยงามแสนสนุกตลอดกาลขึ้นเป็นขนม ตอนนี้ผองเพื่อนของเราที่ได้รับความรักจากทั่วโลก ก็ได้รับเชิญมาที่อาณาจักรแห่งนี้ด้วยล่ะ ไปสัมผัสเรื่องราวสุดพิเศษนั้นด้วยกันเลย
เจ้าหญิงผู้กล้าหาญ ตื่นเร็วเข้า แม่มดกำลังตามมานะ
คุกกี้ที่อบขึ้นมาอย่างดีหนีไปงั้นเหรอ จับได้เมื่อไหร่นะข้าจะกล่อมให้หลับด้วยแอปเปิลอาบยาพิษนี้เลย ว้า
ว้าย ยายนี่มันบ้านแม่มดนี่นะ
ที่นี่แหละคุกกี้ผู้กล้าหาญ พวกเราหนีไปด้วยกันเถอะ แล้วก็บินไปยังเนเวอร์แลนด์
คุกกี้บินได้ด้วยเหรอเพิ่งรู้เลยนะเนี่ย
แค่เชื่อว่าบินได้ก็พอแล้ว
พวกเธอ
ว้าฮ่า แม่มดเงอะงะ พวกเราจะบินไปแล้วนะ
ว้าวฉันกำลังบินอยู่นี่นะ สนุกจัง ถ้านี่เป็นฝันแล้วก็ไม่อยากจะตื่นเลยแฮะ อะไรกัน ฝันไปนี่นา ฮะเป็นเพราะหนังสือสินะสงสัยตอนอ่านหนังสือนิทานเวทมนต์คงผล็อยหลับแล้วฝันไป ตกใจหมดนึกว่าแม่มดกลับมาซะแล้วจะว่าไปก็เป็นฝันที่เท่สุดๆเลยนะเนี่ย
ฉันก็ว่างั้นแหละ
ว้า มีคุกกี้ลอยอยู่บนฟ้า เธอเป็นใครมาจากไหนนะ
ไม่ต้องตกใจหรอก ฉันไม่ได้จู่ๆก็โผล่มาหรอกนะ ฉันคือคุกกี้ครีมยูนิคอร์น ฉันอยู่กับเหล่าคุกกี้ทุกที่ที่มีรอยยิ้มและความทรงจำดีๆ ถ้าเรื่องทั้งหมดกลายเป็นสวนสนุกจะเท่แค่ไหนนะ ถ้าเหล่าคุกกี้ไปเล่นสนุกกันที่นั่นแล้วหัวเราะกันทั้งคืนแล้วก็
ฉันยังฝันอยู่หรือเปล่าเนี่ย
สวัสดีคุกกี้ผู้กล้าหาญ ขอต้อนรับสู่ประตูของโลกแห่งความฝัน
เธออีกแล้วเหรอ ประตูนี่ก็ฝีมือเธอใช่ไหมะ
เปล่า จะไม่ได้เหรอ นี่คือชิ้นส่วนของโลกแห่งความฝันที่เธอเรียกมานะสิ ไม่เห็นดวงดาวที่รับฟังคำอธิษฐาน แล้วส่องแสงสว่างจ้าเมื่อคืนเหรอ
อยากรีบไปหาคุกกี้จินนี่ในตะเกียงเต็มทีแล้ว ฉันเพิ่งจะเคยได้ยินเรื่องราวการผจญภัยที่เท่แบบนี้เป็นครั้งแรก
คุกกี้เจ้าหญิง รอด้วยสิ
รถฟักทองกับชุดเดรสที่แม่มดช่วยแก้ให้งั้นเหรอ เข้ากับรสนิยมฉันอยู่นะ
เจ้าชายก็คงจะเป็นคุกกี้ที่เท่แบบข้าสินะ ข้าเองก็อยากจะช่วยคุกกี้สโนไวท์ด้วยความกล้าหาญที่แท้จริงเหมือนกัน ฮิฮิ
ได้ยินแล้วใช่ไหม ว่าเหล่าคุกกี้แห่งอาณาจักรกำลังฝัน และท่องไปในโลกแห่งเทพนิยาย
ทั้งหมดอ่านหนังสือเล่มเดียวกันงั้นเหรอ เข้าใจแล้ว จินตนาการของพวกเรากำลังเป็นจริงทีละนิดสินะ
ใช่แล้ว ถ้าฝันในเรื่องเดียวกัน หัวใจของทุกตัวก็จะรวมเป็นหนึ่ง แล้วส่งไปถึงดวงดาวยังไงล่ะ เอาละงั้นมาลองตั้งใจอธิษฐานต่อดวงดาวกันไหม
Ta-da! Here I am! <laughs> Did I hear something about a festival? 'Cause that sounds amazing! I can't wait to see what it's all about. Gosh, it doesn't look like there's anybody here yet. Maybe they don't know about the festival. Well, I can fix that. Hey, everybody, over here! You gotta come see this Cookie Kingdom. It's like a magical wish come true.
Welcome นะ คุกกี้มิกกี้เมาส์เพิ่งจะเคยเห็นคุกกี้ที่ชอบเล่นสนุกแบบฉันเป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย
เกิดเรื่องแล้ว เรื่องใหญ่เลย คุกกี้ที่ออกมาจากเทพนิยายกำลังเข้าแถวมาที่อาณาจักรคุกกี้ แถมยังพากันบอกว่าได้รับเชิญมางานเลี้ยงอาหารเย็นของอาณาจักรด้วย
ตื่นเต้นจัง พวกเราเพิ่งจะเคยเชิญคุกกี้จากโลกอื่นมาที่อาณาจักรเลยนี่นา ข้าต้องแนะนำตัวต่อเหล่าเพื่อนคุกกี้หน้าใหม่ ว่าเป็นทายาทแห่งอาณาจักรวานิลาซะแล้ว
แต่ถ้าทำให้ผองเพื่อนที่มาเยือนผิดหวังแล้วก็ ชื่อเสียงของอาณาจักรคุกกี้ต้องป่นปี้แน่ๆ
ตายจริง งั้นฉันคงต้องออกโรงซะแล้ว เอาล่ะ งั้นก็เช็ดจานชามทั้งหมดด้วยไซรัปให้เงาวับ แล้วก็ปูพื้นด้วยพรมเรดเวลเวทด้วยนะ แล้วก็เตรียมคำถามกับคำตอบไว้สักอย่างละ100 ข้อ เผื่อคุกกี้อลิสจะถามดีไหมอ๋อ แล้วก็คุกกี้อัศวิน ต้องเตรียมพายสตรอเบอรี่แทนพายแอปเปิลให้คุกกี้สโนไวท์นะ
อ่ะ จริงด้วย ฉันจะเปลี่ยนเดี๋ยวนี้ละคุกกี้เจ้าหญิง
ถ้าเป็นปาร์ตี้ของราชวงศ์ก็ต้องเป็นหน้าที่ฉันนี่แหละ ฉันจะเป็นตัวแทนอาณาจักรในการต้อนรับแขกด้วยอาหารค่ำสุดตระการตาเอง
เยี่ยมไปเลย คุกกี้เจ้าหญิง
สงสัยอยู่พอดีว่าเรื่องอะไรกำลังคุยกันเรื่องเวทมนต์ในเทพนิยายอยู่เหรอ
คุกกี้รสเครปสตรอเบอรี่ มีข่าวสุดเท่มาฝากด้วยล่ะเหล่าคุกกี้ในเทพนิยายที่เราอ่านกำลังมาที่อาณาจักรคุกกี้
ฉันไม่ได้อ่านหนังสือเล่มนั้นน่ะ ปกติผู้วิศวกรไม่ค่อยสนใจเรื่องเพ้อฝันพันนั้นหรอกนะ
มาพอดีเลย คุกกี้รสเครปสตรอเบอรี่ ช่วยมานั่งตรงนี้ข้างๆคุกกี้ลีโล่หน่อยสิ คุกกี้สติชเพื่อนซี้ของคุกกี้ลีโล่นะมาจากต่างดาวด้วยนะ คงจะคุยกับวิศวกรอย่างเธอได้สนุกเลยล่ะ หรือไม่ก็พาคุกกี้สติชไปตรวจสุขภาพที่โรงซ่อมบำรุงหุ่นยนต์วาฟเฟิลก็ได้นะ
น่าสนุกดีแฮะ ดีละ อย่าเสียใจที่หลังที่ชวนฉันมาแล้วกัน
เตรียมแท้งน้ำทะเลสำหรับคุกกี้แอเรียลแล้วก็ถุงซิปล็อกที่จะช่วยรักษาผงนางฟ้าของคุกกี้ทิงเกอร์เบลให้ฟรุ้งฟริ้งเหมือนใหม่แล้วใช่ไหม งั้นก็มาเริ่มเทศกาลแห่งความฝันและจินตนาการกันเถอะ เปิดประตูให้กว้างเลย
ได้เลย คุกกี้เจ้าหญิง ทั้งสง่างามแล้วก็เท่สุดๆไปเลย
อาณาจักรคุกกี้เป็นอาณาจักรสุดเท่ที่เหมาะแก่การเติบโตของความฝันสินะ ทำเอาฉันเองก็ตื่นเต้นไปด้วยเลยล่ะ ผีเสื้อน้อยทั้งหลาย รีบไปบอกเหล่าคุกกี้เร็วเข้า ว่าประตูสู่โลกแห่งความฝันและจินตนาการได้เปิดออกแล้ว